สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนแม่
ค่ะ
เราอยู่ที่สวนหลังบ้านค่ะ
ส่วนหลังบ้านเราเองค่ะ
วันนี้เรามาดูอะไรกันแม่
มาดูชมพู่ค่ะ
ชมพู่พันธุ์อะไรเอ่ย
หยกขาวน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ ชมพู่พันธุ์หยกขาวน้ำผึ้งค่ะ
มาดูค่ะว่าสวยงามขนาดไหนไปดูนู่น
เรามา
นะ
สีขาวสวยเลย
นี่ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นชมพู่พันธุ์หยกขาวน้ำผึ้งนะคะ เป็นพันธุ์ของไต้หวันค่ะ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่แนะนำค่ะ ผลเขาจะเป็นสีขาวสวยเลยนะคะ นี่
ค่ะ
อันนี้เราแกะถุงได้ไหมแม่
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะถุงดูกันเลยค่ะ
แกะถุงดูกัน อันนี้เราห่อถุงไว้ทำไมอ่ะแม่
ห่อเพื่อป้องกันแมลงมาต่อย
ป้องกันแมลง กันแมลงแล้วอะไรอีกนะ
ก็เพื่อผิวเขาจะได้สวยกันพวกหนอนเหนินมาไข่ด้วย กันแสงแดดแสงอะไรพวกนี้
ถ้าไม่ห่อมันก็จะโดนต่อยใช่ไหม
โดนต่อย แล้วมันก็จะเสีย
อันนี้ห่อไว้ผลขาวสวยเลย
ใช่ค่ะ
ชมพู่พันธุ์หยกขาวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะผิวขาวใสสวยเลยนี่ แต่เขาก็ ผลดกค่ะ ก็ติดง่าย อย่างต้นเนี้ย ต้นหลังบ้านเราก็ปลูกแค่ประมาณปีครึ่งเองเนาะใช่ไหมแม่
ใช่
ก็เนี่ยก็ผลเต็มเลย
แม่อยากลองชิมซะแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
มา
เดี๋ยว ให้ชิม นี่ค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกัน เนื้อจะแน่นๆ นี่ค่ะ
โอ้
นี่
โหเนื้อขาวสวยเหมือนกัน
ใช่ไม่มีเม็ดมีเม็ดไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี มีน้อยๆ
ลองกินดิรสชาติเป็นไง
ผิวนี่ข้างนอกก็สวยข้างในก็สวย น่ากินมาก
ใช่
กรอบค่ะ
หวานไหม
หวานนะ กินแล้วแบบชุ่มคอเลย น้ำเยอะแบบสดชื่น กินร้อนๆนี่ดี ยิ่งกินใต้ต้นร่มๆแบบนี้นี่ โอ้โห บรรยากาศได้
บรรยากาศได้
แม่ลองชิมมั่ง
อืม ชื่นใจเลยร้อนๆอย่างนี้
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจกิ่งพันธุ์ของชมพู่พันธุ์หยกขาวน้ำผึ้งนะคะ สวยๆแบบนี้อร่อยๆแบบนี้นี่ สามารถมาได้ที่สวนเศกสันต์พันไม้ค่ะ แล้วก็ติดต่อที่ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ เบอร์ด้านล่างเลย ที่เพจ Facebook ของเราก็สามารถติดต่อไปได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากช่องของพวกเราด้วยค่ะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปดูคลิปอื่นกันด้วยนะ